สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆรากหญ้ากีฬาไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ วันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับ วันนี้วันหวยออกพูดคุยสบายๆนะครับ สไตล์รากหญ้าฟุตบอลไทยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่วิกฤตโควิด สิบเก้า โอ้โห ในกรุงเทพมหานครต้องบอกว่า ก็หนักหนาสากรรจ์นะครับ ห่างหายไปนานมากนะครับ วันนี้ก็กลับมาพูดคุยกับพี่น้องแฟนเพจเช่นเคยนะครับ วันนี้ประเด็นหลักๆที่เราจะมาพูดคุยกันอยู่สามประเด็นนะครับ นั่นก็คือประเด็นในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคการฝึกซ้อมนะครับ ใครที่ฝึกซ้อมอยู่ในช่วงนี้นะครับ พูดคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนแนวคิดแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ใครซ้อมอย่างไร ใครทำอะไรอยู่นะครับ ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของ หากว่า เราจะมีวิธีการป้องกันโควิดนะครับ ในระหว่างที่เราฝึกซ้อมอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันวันนี้ แขกพิเศษนะครับ ก็คืออาจารย์เจริญนะครับ โรงเรียนถ่อนวิทยา อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ อาจารย์เจริญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ ตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ยอาจารย์
วันนี้พอดี ซ้อมก็เลยพาเด็กๆลงสนามครับ
อ๋อครับอาจารย์ อาจารย์ พูดคุยกับอาจารย์ก่อนประเด็นแรกเลย ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกซ้อมในช่วงโควิด สิบเก้า นี่มันหนักหนาสาหัสยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ในส่วนของเราไม่นะ
ครับ
ของเราก็ฝึกซ้อมปกติอะครับ
อืมครับ
เพราะว่าเด็กของเราเป็นระบบกินนอนอยู่แล้ว
อืม ก็คือ
ครับซึ่ง เด็กของเราเองเนี่ยมันมาจากหลากหลายพื้นที่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ กินนอนอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้พอเจอสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็หามาตรการกันนะครับ
ครับ
ทำการปรึกษากับทางผู้บริหารโรงเรียน ผู้บริหารชุมชน แล้วก็ ทางจังหวัดอะไรต่างๆนะครับและหามาตรการเพื่อที่จะ
อืมครับ
ดูแลเด็กๆนะครับ
ครับ ก็คือเด็กๆนี้ไม่ได้ปล่อยกลับบ้านเลยใช่ไหมครับ
ปล่อยครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันอยู่ว่าตอนนี้คือทุกพื้นที่
อ๋อ
มันมันสีแดงเกือบทั่ว นะครับ
ครับ
แล้วก็เด็กๆเองนะครับ มาจากพื้นที่สีแดงบ้างแดงเข้มบ้างคือหลากหลายพื้นที่
ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยกลับไปเนี่ย
ครับ
ปลอดภัยของตัวเด็กเอง
ครับ
นะครับ ของผู้ปกครองเองนะครับ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็ ไม่มีเวลาดูแลลูกเนาะ
ครับ
ต้องออกไปทำงานหากินอะไรกันนะ
อืม อืม
ทีนี้ก็ไม่มีเวลาดูแลลูก
ครับ
นะครับก็เลยก็เลยมีความคิดเห็นกันว่าถ้าอยู่ที่เนี่ย ปลอดภัยที่สุด
ครับ อืม
ซึ่งซึ่งทางเราเองก็มาหามาตรการมามาตรการกันว่า จะดูแลเด็กๆยังไงนะครับเพื่อให้เขาปลอดภัยที่สุด
ครับ
ณตอนนี้ก็คือ เด็กเราเนี่ยไม่ให้ออกจากโรงเรียนเลย
อืม
ก็ผู้ปกครองก็งดเยี่ยม
ครับคือผู้ปกครองเนี่ย
ช่วง
ไม่เข้ามาไม่ได้เลย
ใช่ครับไม่ได้เพราะว่า
อืม
โอเคเราเข้าใจผู้ปกครองบางคนเนี่ยมาจากพื้นที่ที่โอเคปลอดภัยนะครับหนองคายเราเองเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับในเรื่องโควิด
ครับ อืม
แต่
ครับ
เข้าใจความรู้สึกของผู้ปกครองที่พื้นที่สีแดงล่ะ
ครับ
ถ้าคุณมาเยี่ยมลูกคุณได้แล้วฉันล่ะ
อืม อันนี้ก็น่าใช่ใช่
งั้นเราก็เลยขอความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า
ครับ
อดทนกันนิดนึง
ครับก็คือหมายความว่าต่างคน
ทุกคนอดทนกันนิดนึง
ต่างคนต่างกลัวว่าถ้าเกิดผู้ปกครองมา อาจจะนำเชื้อมาติดเด็ก
ถูกต้องฉะนั้นเราอย่าเห็นแก่ตัวกันว่าเฮ้ย
อืม ครับ อืม
เฮ้ยเราไม่รู้ไงว่าใครบ้างอะไรบ้างที่เข้ามาสัมผัสอะไรมากันบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แม้แต่การเรียนการสอน
ครับ
เรียนเองตอนนี้โรงเรียนเราก็เรียนปกติแต่เป็นการเรียนแบบแบบ on hand หรือออนไลน์
ครับ
เป็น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 คือสอนออนไลน์เอาแล้วก็ให้เด็กทำงานส่งครูอะไรเงี้ยมีการเช็คชื่อทุกชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ
อย่างนั้นเอา
ไอ้วิธีการที่เราเรียนออนไลน์เนี่ยมันมันจะเอื้ออำนวยต่อการให้เราซ้อมกีฬามากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์ในในการเรียนในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
เราเราก็ต้องก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะโอเคถ้าเกิดมาอ่าเรื่องเรื่องคุณภาพในการเรียน
อืม
เข้าใจว่าเรียนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยมีคุณภาพกว่าออนไลน์
ครับ
ฟองส่วนใหญ่ก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันก็ก็โอเคเราก็เข้าใจแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ว่ามันเป็นแบบเนี้ย
อืม
เด็กเข้ามารวมกันอยู่ที่เนี่ยมันไม่ปลอดภัยแน่
อืม
แต่ทำยังไงล่ะถ้าเด็กอยู่บ้านแต่ทำยังไงล่ะเด็กต้องได้ความรู้ด้วยแต่นั้นเราก็ต้องปรับเป็น
ครับ
on hand ออนออนไลน์กันไปเถอะ
อืม ครับ
ก็ต้องออนเรียงดีที่เออโอเคเด็กปลอดภัยนะอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ได้เรียนไปด้วยเรียนไม่เรียนไม่รู้ล่ะแต่ก็คือเราเอาขอเป็น เป็นเรื่องความปลอดภัยนำก่อนดีกว่าไหมในสถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม ครับผมขออนุญาตผมเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกอาจารย์ช่วยอธิบายให้ผมหน่อยเด็กที่อยู่โครงการฟุตบอลเนี่ยส่วนมากอันนี้อันนี้พูดพูดกันตรงๆนะครับส่วนมาก เวลาไปเรียนปกติแล้วครูอาจารย์ที่สอนประจำวิชาต่างๆเนี่ย เหมือนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเด็กกลุ่มนี้ ตรงนี้มันเป็นจริงไหมครับอาจารย์
ที่ จะเป็นแบบนี้ทุกที่มันเป็นวัฏจักรเลยระหว่าง
อ๋อ
วิชาการกับฟุตบอลมันจะขนาดมันมันจะแบบ
ครับ
จะย้อนแย้งกันไปตลอด
อ๋อครับ
ทีนี้ผมก็เลยว่าเอาข้อตรงนี้เอามาว่า เฮ้ยเราต้องทำให้คณะครูเขาเอ็นดูเด็กเราให้ได้ไม่ใช่เด็กไปนั่งเอาตัวเอาใจครูคือคุณมีวินัยซะคุณเป็นสุภาพบุรุษซะ
อืม ครับ ครับ
เหลืองานในโรงเรียนหรือครู
อืม
สัมมาคารวะในการพูดคุยกับครูหรือช่วยครูเขาทำนู่นทำนี่ทุกอย่าง
ครับ
ให้ครูเขาเอ็นดูเราให้ได้
อืม
ถ้าครูเขาเอ็นดูเราได้เนี่ยจบเวลาเราไปแข่งครูเขาก็ทำเรื่องให้ครูเขาก็ไอ้นี่ให้
ครับ
ผมไม่ใช่แยกเป็นห้องกีฬาไม่ใช่ห้องห้องเรียนกีฬาไม่ใช่แยกมาเป็นเอ้ยนักกีฬามาอยู่ห้องนี้โดยเฉพาะไม่ใช่
ครับ ครับ
ผมเรียนภาคปกติทั่วๆไปกับกับเด็กกับเด็กทั่วๆไปครับ
ครับผม
ห้องหนึ่งห้องสองอะไรก็ว่ากันไปก็เรียนปกติไปทำงานปกติไป
ครับ
นะครับส่วนใหญ่บอลไปแข่งเดินสายผมก็จะเน้นเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อืม
แต่ไม่ได้แข่งเดินสายเยอะแยะก็จะเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดานี่คือเฉพาะบอลนักเรียนอย่างเดียว
อืม
เวลาของโรงเรียนมีส่งไปแข่งกรมพละเจ็ดสีอะไรพวกนี้ก็ก็ตามนั้น
ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ ในมุมมองของอาจารย์เจริญเนี่ยอาจารย์คิดว่าเอ๊ะเราจะร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างไรให้มันผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้แล้วก็จะมากลับมาแข่งขันกันได้ต่อเพราะว่าเด็กชุดนี้หรือว่าเด็กที่ทั่วโรงเรียนที่เขา เตรียมที่จะลงแข่งขันอยู่ตัวนี้เขาเขาซ้อมอย่างเดียวเขาไม่มีกิจกรรมทำครับอาจารย์มองไงบ้างครับ
ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์นะครับมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดสถานการณ์อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แต่ในเมื่อมันมันสถานการณ์นี้อยู่แล้วเราก็ต้องเราก็ต้องปรับตัวนะฮะปรับตัวตามสถานการณ์ไปแต่เราจะทำไงล่ะให้เด็กได้
ครับ ครับ
ได้ได้ได้มีฟุตบอลเล่นได้มีการซ้อมได้มีการเรียนต่ออะไรต่อใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ช่วยกันนะครับแล้วก็มาตรการต่างๆนะครับก็ต้องก็ต้องเข้ม เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่าของผมเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสกับมาตรการผู้ปกครองขอมาเยี่ยมผมไม่ให้มานะวันนี้ก็ขอมาผมบอกว่าก็ไม่ให้มาเนื่องจากเรื่องความปลอดภัยผมบอกว่าอดทนกันนิดนึงเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ที่คลายลงโอเคเราปล่อยกลับบ้านผมเองจะเอาลูกคุณไปส่งยันบ้านเอง
ครับ อืม ครับ อืม อืมครับ
ก็ผมว่า คือคือโรคนี้นะอย่างที่ทราบทุกคนทราบหมดว่ามันอันตรายแล้วมันก็ไม่มีการเตือนเราไม่มีอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมฮะคือเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองตอนนี้คือก็ดูแลตัวเองแหละ
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้ดูแลตัวเองแล้วอย่างของผมดูแลตัวเองกันไม่พอมันต้องดูแลเด็กอีกเป็นร้อย
อืม ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างต้องเหนื่อยมันต้องหนักเพื่อให้มันผ่านไปให้ได้ผมเชื่อนะครับว่า
ครับ
ว่าถ้าเราพวกเราช่วยกันนะครับ แก่ตัวกัน สิ่งบางอย่าง
ครับ
กิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรา
อืม
นะครับที่เราเคยทำมาปกติช่วงนี้ผมว่า ต้องทนนิดนิดหนึ่ง
อาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เจริญนะครับเป็นโค้ชนะครับฟุตบอลของโรงเรียนถ่อนวิทยาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับอาจารย์ก็ให้แง่คิดหลายๆอย่างนะครับวันนี้เวลา ก็ พอสมควรนะครับหอมปากหอมคอในการกลับมาไลฟ์สดอีกครั้งของผมนะครับและติดตามกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ